สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีมาอีกแล้วครับพี่น้องมื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีสิพามาเฮ็ดหมกปลาโจกใส่หัวปลีนะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งในส่วนของส่วนประกอบกันก่อนนะพี่น้องหรือส่วนผสมนั่นเองเนาะมีปลาโจกพริกสดนะครับต้นหอม ผักกระแยงสีหอมนะครับแล้วก็หัวปลีนะพี่น้องเนาะแล้วก็หัวหอมแดงครับ ใบผักอีตู่ตะไคร้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับพี่น้องครับเริ่มต้นด้วยตำพริกสดนะพี่น้องเนาะความเผ็ดนั่นแล้วแต่มักไผมันเลยเด้อพี่น้องเด้อ มักเผ็ดก็ใส่เผ็ดนะครับเนาะมักบ่เผ็ดก็ใส่หน่อยนะครับหรือตอนตำพริกจั่งซี้สิใส่เป็นพริกแห้งก็ได้แล้วแต่มักผู้ใดมันเด้อพี่น้องเด้อแต่สูตรของพ่อบ้านหุ่นหมีมักกินเป็นพริกสดนะครับเนาะตำพริกสดละเอียดแล้วนะครับเราก็ในส่วนของปลานะครับปลาโจกที่พ่อบ้านหุ่นหมีสับละเอียดไว้แล้วนะครับสับเป็นท่อนๆไว้แล้วนะบ่สับละเอียดบ่ผิดบ่ถูกเนาะพี่น้องเนาะเรียบร้อยแล้วนะครับก็ตำใส่ด้วยไปหัวหอมแดงแล้วก็พริกลูกโดดใส่ลงไปนะครับเนาะแล้วก็ตะไคร้ครับพี่น้องนะครับแล้วๆนะครับเนาะเราก็ในส่วนของ หัวปีนะพี่น้องเนาะหัวปีกล้วยนั่นนะครับเนาะที่เราสับไปแล้วละเอียดแล้วใส่ลงไปนะครับชุดแรกนี่เขาตำให้ละเอียดซะก่อนนะครับตำให้มันเข้ากันซะก่อนเนาะพี่น้องโอ้ยมักจะติดปากว่าคำว่าตำละเอียดนะพี่น้องเนาะตำให้มันเข้ากันซะก่อนนะครับพี่น้องส่วนประกอบอื่นๆเขาค่อยมาใส่เพิ่มนะครับเนาะ เริ่มเข้ากันดีแล้วพ่อบ้านหุ่นหมีก็สิผักมาใส่ครับผักก็อย่างที่บอกคือสิมีผักกระแยงชีหอมแล้วก็ต้นหอมครับพี่น้องนะครับ มีแต่ความหอมๆทั้งนั้นเลยนะพี่น้องเนาะใส่ลงไปแล้วอุ้ยเกือบเต็มโคกใหญ่พ่อบ้านหุ่นหมีเลยครับพี่น้องแล้วเราก็ตำให้มันเข้ากันนะครับเนาะ หลายๆเลยพ่อบ้านหุ่นหมีก็เลยต้องจับทัพพีแบบตำเต็มไม้เต็มมือนะครับเนาะ เอาตำเริ่มเข้ากันดีแล้วเด้อพี่น้องตุลไปตุลมาตุลไปตุลมาก็เข้ากันดีแล้วบัดนี้เราก็สิมาปรุงนะครับเนาะ หมก ปลาโจกนั่นนะครับเครื่องปรุงง่ายๆนะครับตามอาหารอีสานบ้านเฮาเลยนะครับพี่น้องเนาะก็สิมีเกลือนะครับเครื่องช้อนนะพี่น้องเนาะนะครับ และก็ตามไปด้วยนะครับผงนัวหรือผงชูรสนั่นเองนะพี่น้องเนาะสองช้อนเนาะมันหลายแหน่จักหน่อยมื้อนี้นะครับเนาะใส่ผงนัวไปแล้วนะครับพี่น้องก็ตามไปด้วย น้ำปลาแดกปรุงต้มแล้วนะพี่น้องเนาะหรือผู้ใดบ่อยากใส่น้ำปลาแดกปรุงต้มนะครับก็ใส่เป็นน้ำปลาแดกบ้านๆเฮาก็ได้นะพี่น้องเนาะแล้วแต่มักผู้ใดมันนะครับพี่น้องครับใส่ลงไปแล้วนะครับตามไปด้วยน้ำปลาด้วยพี่น้องเด้อใส่ปลาแดกปรุงต้มไปแล้วนะครับเนาะใส่น้ำปลาจักทัพพีหนึ่งนะครับเมื่อกี้นี่พ่อบ้านหุ่นหมีใส่น้ำปลาแดกปรุงต้มนั่นไปสองทัพพีเนาะพี่น้องเนาะอย่างที่บอกครับมันหลายแหน่จักหน่อยรอบนี้นะโคกใหญ่ๆเลยนะพี่น้องนะครับ แล้วๆนะครับเราก็มาตำให้มันเข้ากันตำตุลไปตุลมาตุลไปตุลมาคิดว่ามันเข้ากันดีแล้วนะพี่น้องเนาะเราก็ในส่วนของผักอีตูนะครับมาใส่ครับพี่น้องนะครับใส่ลงไปแล้วก็ตำให้มันเข้ากันซะก่อนนะครับพี่น้องครับหรือบางคนนะพี่น้องเนาะผักอีตูนี่นะครับไปใส่ตอนหมกสุดท้ายตอนตอนห่อหมกสุดท้ายก็ได้นะครับแล้วแต่มักไผมันแต่สูตรของพ่อบ้านมันมีมักตำแบบหอมๆใส่กันครับพี่น้องก็เลยเอามาตำซะก่อนนะครับเนาะค่อยไป ห่อหมกนะครับพี่น้องเรียบร้อยแล้วนะครับเข้ากันดีแล้วบัดนี้เดี๋ยวเรามาเฮ็ดห่อหมกกันเลยนะพี่น้องเนาะเฮ็ดดูๆหลายกับของนี่พี่น้องในการหมกตองนะครับเนาะเบิ่งหน้าตาหมกตองของสูตรของพ่อบ้านหุ่นหมีเฮ็ดแรกๆก็สิพอปุ่มแหน่จักหน่อยช่วงทุกมื้อนี้ก็เริ่มดีเริ่มงามขึ้นแหน่จักหน่อยเนาะแต่ก็สู้ฝีมือของคนที่เขาเป็นมืออาชีพบ่ได้นะพี่น้องเบิ่งหน้าตาห่อหมกของพ่อบ้านหุ่นหมีนะครับเนาะเอาเป็นหมกที่สองกันได้พี่น้องบัดนี้นะครับโอ้ย สิได้งามคือเก่าบ่เนาะพี่น้องเนาะการเฮ็ด หมกปลานั่นนะครับเฮาสิบ่เฮ็ดเป็นห่อหมกตองจังซี่ก็ได้เนาะหรือสิเฮ็ดเป็นในส่วนของหมกหม้อก็ได้ง่ายๆกันเลยนะพี่น้องนะครับหมกหม้อนั้นเราบ่ต้องเฮ็ดหลายเนาะเฮ็ดเพราะจ้อกินเบิดมื้อเดียวนะครับแต่มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีเนี่ยเฮ็ดหลายแหน่จักหน่อยเพราะว่าหยังก็คือสิเฮ็ดเตรียมใส่ช่องฟรีซไว้ให้คุณแม่คุณนายแม่กินนะครับพี่น้องปากคาเพิ่นอยากกินหลายมื้อเราก็ใส่ช่องฟรีซไว้ยามอยากกินเราก็มาอุ่นแค่นั้นเองเนาะพี่น้องเพิ่นจั่งบ่ได้ยากลำบากเนาะเพิ่นเฒ่าแล้วนะครับเอาเริ่มไปหมกสุดท้ายแล้วเด้พี่น้องบัดนี้นะครับเนาะเบิ่งหน้าตาเลยนี่ห่อนี่อยากใหญ่แหน่จักหน่อยนะครับพี่น้อง ห่อใหญ่ห่อก็ใส่ตองหลายแหน่จักหน่อยเนาะตองแผ่นใหญ่แหน่จักหน่อยนะครับ เบิ่งหน้าตาก็ถือว่าฝีมือพัฒนาขึ้นอยู่เด้พี่น้องเอาย่องเจ้าของก็เป็นเนาะบัดนี้นะครับพี่น้องเนาะเบิ่งหน้าตาหมกสุดท้ายครับพี่น้องเบิ่งหน้าตาในหม้อซึ้งเนาะพี่น้องนะครับรอบนี้เขาบ่ตัดตองออกเนาะพอดีว่า ตองมันพอดีแล้วนะครับเนาะเฮาก็ปิดฝานะครับพี่น้องได้หลายหมกเติบมื้อนี้นะครับเรียบร้อยแล้วเฮาก็ไปใส่ หม้อซึ้งที่เฮาค้างไว้แล้วนะครับน้ำเริ่มเดือดแล้วที่พี่น้องนะครับแล้วๆนะครับบัดนี้เฮาก็ถิ่มไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมงครับพี่น้องนะครับปลาก็สิสุกพอดีเนาะนะครับผ่านไปแล้วเด้อพี่น้องบัดนี้ผ่านไปสามสิบนาทีแล้วนะครับไว้เหมือนยังโกหกเลยนะพี่น้อง <laughs> นะครับจริงๆแล้วมันสุกพอดีพอบ้านหุ่นหมีก็เลย มาถ่ายตอนเปิด ฝาซึ้งปิดเตาแก๊สเดี๋ยวเนาะพี่น้องเนาะเอาจังใดก็ลองไปเฮ็ดตามเมืองเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้พ่อบ้านหุ่นหมีก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเนาะขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ